เช็คด่วน คนเคยถูกรางวัลที่หนึ่ง บอกฝันแบบนี้ คุณกำลังจะมีโชคก้อนโต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้ใบบุญแชนแนลได้รวบรวมความฝัน ลางบอกเหตุ ที่คนเคยถูกรางวัลที่หนึ่งบอกมา ว่าก่อนที่จะถูกรางวัลใหญ่ ต่างเคยฝันแบบนี้ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ลักษณะการฝัน ลักษณะที่หนึ่ง ฝันเห็นบรรพบุรุษ ญาติ คนในครอบครัว ฝันเห็นคนที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงฝันถึงคนในครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่ ว่าท่านได้เสียชีวิตลง หรืออาจจะเป็นการฝันเห็นคนแก่เป็นต้น ตัวอย่างคนที่ฝันแบบนี้ แล้วโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ได้แก่ คุณจิตราบัณฑิตพัก จากจังหวัดนครราชสีมา ท่านเล่าว่า ฝันเห็นคุณตาที่เสียชีวิตไปเมื่อแปดปีก่อน มาเข้าฝันว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่หมายเลขหกห้าสี่ ซึ่งตรงกับทะเบียนรถของท่าน ท่านจึงได้ไปซื้อตามความฝัน กลับไม่มีเลขท้ายที่ตรงกับเลขหกห้าสี่ มีแต่เลขท้ายห้าหกสี่ ซึ่งตัวเลขสลับกันอยู่เหลือแค่สองใบ คุณจิตราจึงตัดสินใจซื้อมา และถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นจำนวนเงิน สิบสอง ล้านบาท อีกท่านคือ คุณศรีนวลคงทรัพย์ จากจังหวัดระยอง ฝันเห็นพ่อและตามาเข้าฝัน แล้วบอกให้ซื้อเลข ห้าเก้าเจ็ด โดยมาเข้าฝันติดต่อกันถึงสามคืน ไปซื้อลอตเตอรี่หมายเลข ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ด จำนวนหนึ่งใบ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏว่าคุณศรีนวลถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่า หก ล้านบาท ท่านต่อมาคือคุณสวรสนาคเอี่ยม ชาวจังหวัดนครสวรรค์ บอกเล่าว่าก่อนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง คุณพ่อฝันถึงคุณปู่ จึงใช้ให้คุณสวรสไปซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขท้าย เจ็ดสอง จำนวนหนึ่งใบ ซึ่งเป็นอายุของคุณปู่ จึงได้เลือกเลข สามแปดหกสามเจ็ดสอง งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นเงินจำนวน หก ล้านบาท และท่านต่อมาคือคุณประเสริฐเครือศรี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ฝันว่ามีชายชราเดินมาบอกว่าให้ซื้อเลขท้าย หกหนึ่งแปด หลังจากนั้นจึงให้ลูกชายไปซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขท้าย หกหนึ่งแปด มาจำนวน สอง ใบ ซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งออกเลข เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปด ซึ่งตรงกับตัวเลขของตน และได้เงินจำนวน สิบสอง ล้านบาท ลักษณะการฝันแบบที่สอง คือการฝันเห็นปลา หรือฝันว่าได้จับปลา ตัวอย่างคนที่ฝันแบบนี้ แล้วกลายเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง นั่นคือคุณทองย้อยขันนาคชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งได้ฝันว่าได้จับปลาช่อนกับสามี ช่วยกันเก็บใส่รถกระบะจนเต็มคัน จึงได้ไปซื้อลอตเตอรี่จำนวนสามใบ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปรากฏว่าเลข แปดหนึ่งสองห้าหกสี่ ที่ซื้อมาสองใบ ถูกรางวัลที่หนึ่ง นอกจากนี้ยังถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว หมายเลข ห้าเก้าแปด อีกหนึ่งใบ ได้ขึ้นรางวัลเพิ่มอีก สี่พัน บาท และอีกคนคือคุณธรรมาคบพิมาย ชาวจังหวัดนครราชสีมา ฝันว่าได้ใช้นิ้วมือทั้งห้าจับปลาในหลุมไว้เต็มมือ แล้วดึงออกมา พบว่ามีแต่ปลานิลตัวใหญ่ๆ ประมาณ สี่ถึงห้า ตัว หลังจากนั้นจึงได้ตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขท้าย สองห้าแปด เพราะตรงกับในความฝันไว้สองใบ ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นมูลค่า สิบสอง ล้านบาท ลักษณะการฝันแบบที่สาม คือการฝันเห็นทารกที่มีสายสะดือติดอยู่ที่ท้อง และทารกคนนั้นหันหน้ามาส่งยิ้มให้กับคุณ หรืออาจจะฝันว่าคลอดลูก ฝันว่าได้อุ้มเด็กทารกเป็นต้น ตัวอย่างคนดวงเฮงที่ฝันแบบนี้ แล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นั่นคือคุณพันนภาวงศ์ประทุม ชาวจังหวัดบึงกาฬ ท่านบอกเล่าว่า ฝันเห็นเด็กทารกยังมีสายสะดือติด หันมายิ้มให้ จึงได้ไปซื้อลอตเตอรี่เลข หกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า จำนวนสองใบ ของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อประกาศผลรางวัลแล้วพบว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น สิบสอง ล้านบาท ลักษณะการฝันแบบที่สี่ ฝันเกี่ยวกับอุจจาระ อาจจะฝันเห็น หรือฝันว่าได้จับ หรือฝันว่าได้นอนกอดถังอุจจาระเป็นต้น ผู้โชคดีที่ฝันแบบนี้ และถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน สิบสอง ล้านบาท คือคุณยูนและคุณขาวแยงรำ สองสามีภรรยาชาวจังหวัดสุรินทร์ ท่านทั้งสองได้เล่าว่า ฝันว่านอนกอดถังอุจจาระ จึงได้ไปซื้อลอตเตอรี่เลข หกสามเก้าสองสามห้า จำนวนสองใบ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาท ลักษณะการฝัน แบบที่ห้า ฝันเห็นพญานาค หรือฝันเห็นงู คุณปรินพร อุทัยกัน ชาวจังหวัดขอนแก่น ฝันเห็นงูใหญ่ ให้กำไลข้อมือมา ซึ่งฝันติดต่อกันถึงสามคืน จึงมั่นใจว่าตัวเองมีโชค เลยไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยเน้นเลข เก้าเจ็ด จนได้สลากกินแบ่งรัฐบาลเลข ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ด มาจำนวนสองใบ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อประกาศผลปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สิบสอง ล้านบาท ลักษณะการฝันแบบที่หก ฝันว่าได้กินอ่อมน้องวัว หรือในภาษากลางคือรกวัวนั่นเอง คุณนรินทร์ หนุ่มดวงเฮง ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ เผยว่าก่อนหน้านี้ ตนได้ฝันว่าได้กินอ่อมน้องวัว หรือรกวัว ก่อนจะนำมาตีเป็นเลขเด็ด เจ็ดแปด และ แปดเจ็ด จากนั้นมีคนขายลอตเตอรี่มาที่สำนักงานเทศบาลที่ตนทำงานอยู่ จึงได้เลือกซื้อเลขท้าย สามตัว สี่เจ็ดแปด จำนวนสองใบ จนกระทั่งถึงเวลาประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่งออกเลข เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด ซึ่งเลขท้ายสามตัวตรงกับสลากที่ตนเองซื้อไว้ จึงรีบนำมาตรวจ พบว่าเลขในสลากตรงกันทั้งหกหลัก ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งหมดสองใบ ท่านผู้ฟังคะ นอกจากความฝันหกแบบที่กล่าวไปข้างต้นแล้ว ยังมีลักษณะการฝันอีกหลายแบบ ที่เป็นฝันซึ่งคนดวงเฮงนำมาบอกเล่าส่งต่อ ว่าตนเองฝันแบบนี้ แล้วมีลาภลอย มีโชคลาภ ได้รับทรัพย์ก้อนโต เช่น ฝันเห็นเงินเห็นทอง ฝันถึงเลขเดียวกันซ้ำๆติดๆกันในงวดนั้นๆ ฝันเห็นอวัยวะเพศหญิงหรือเพศชาย ฝันเห็นผี ฝันเห็นช้าง ฝันว่าได้จับนกหรือเห็นนก ฝันว่าได้ทำบุญกับพระสงฆ์ ฝันว่าเห็นจอมปลวก ฝันเห็นไก่ ฝันว่าถูกตำรวจจับ ฝันเห็นพระพุทธรูป ฝันว่าเงินหาย ฝันเห็นโลงศพ ฝันเห็นกบ สำหรับผู้ที่มีดวงในด้านการเสี่ยงโชค คลิปนี้ใบบุญ Channel ได้รวบรวมลักษณะการฝันและเลขเด็ดจากเว็บดังมาฝากทุกท่าน คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ถ้าฝันเห็นการเผาศพ มีคำทำนายว่าจะมีโชคลาภทางการเงินที่ดีขึ้น จากคนที่เคยติดขัดจะเลิกติดขัดและมีความคล่องตัวด้านการเงิน เลขเด็ดก็คือ หก หก หกศูนย์หก ถ้าฝันเห็นความตาย ฝันเห็นคนอื่นตาย ฝันว่าได้ไปงานศพ ทำนายฝันว่าจะหมดเคราะห์หมดโศก จะได้ลาภจากทางไกลไม่ต้องกังวล จะมีคนนำลาภมาให้ เลขเด็ดก็คือ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ และ สี่ศูนย์เจ็ด ถ้าฝันเห็นแก้วน้ำ ฝันเห็นลูกแก้ว หรือฝันว่าได้จับแก้ว ทำนายฝันว่าจะได้ลาภในทุกช่องทาง ไม่ว่าการเสี่ยงโชคหรือการทำงานที่มาจากน้ำพักน้ำแรง จะได้เงินโบนัสหรือเงินที่หวังไว้ เลขเด็ดก็คือ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สองเจ็ดหนึ่ง ถ้าฝันเห็นโบสถ์สวย ฝันเห็นตัวเองไปโบสถ์ ทำนายฝันว่าจะหมดเคราะห์หมดหนี้สิน ที่เคยเป็นหนี้ คิดหวังไว้ว่าอยากให้หมดก็จะหมด จากตัวเราเอง ให้เร่งทำเร่งขยันและตั้งใจ ความสำเร็จจะมาสู่ตัวเราในไม่ช้า เลขเด็ดก็คือ แปดเก้า แปดแปด สองแปดเก้า ฝันเห็นหนังสือ ฝันว่าได้อ่านหนังสือ ในฝันว่าจะได้รับส่วนแบ่ง อาจจะเป็นทางรายได้หรือผลประกอบการต่างๆ การประกอบธุรกิจจากเพื่อนหรือคนใกล้ชิด เลขเด็ดก็คือ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ถ้าฝันเห็นโจร ฝันเห็นโจรมาปล้น ทำนายฝันว่าจะมีคนนำความเดือดร้อนเรื่องเงินทองมาสู่ตัวคุณในไม่ช้า ต้องระวังคนใกล้ชิดสนิทใจ ไม่ควรไว้วางใจใครอย่างเด็ดขาด เลขเด็ดก็คือ หกเจ็ด หกเก้า และ สองเจ็ดแปด ถ้าฝันเห็นการฆ่าสัตว์ ฝันเห็นคนฆ่าสัตว์ ทำนายฝันว่าจะได้รับความเดือดร้อน หรือเสียของรัก คนใกล้ชิดสนิทสนมจะทำให้เราไม่ไว้ใจ เลขเด็ดก็คือ สี่เก้า สี่เจ็ด สามเก้า ฝันเห็นรถจักรยานยนต์ ฝันว่าถีบรถจักรยาน ฝันเห็นรถจักรยาน ฝันว่าถีบรถจักรยาน ทำนายฝันว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ต้องย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐาน อาจจะนำไปสู่ความสำเร็จ ย้ายไปเรื่อยๆจะดี เลขเด็ดก็คือ เจ็ดเจ็ด สามเจ็ดแปด ถ้าฝันเห็นบ้าน ฝันเห็นบ้านใหม่ ทำนายฝันว่าจะต้องเสียของรักของหวง หรือมีการทะเลาะกับคนในครอบครัว หรือผู้ใหญ่ในบ้านจ้องจับผิด เลขเด็ดนำโชคคือเลขศูนย์ ถ้าฝันเห็นเสื้อผ้า ฝันว่าคนให้เสื้อผ้า ทำนายฝันว่า จะมีคนมาขออยู่ร่วมอาศัย ระวังคนใกล้ชิดนำเรื่องไม่ดีมาให้ ความรักหากคุณไม่เปิดใจก็ไม่ควรมองหา หรือดูใจกับใครเลยจะดีที่สุด เลขเด็ดก็คือ หกหกเจ็ด และ หกหกแปด ถ้าคุณฝันเห็นคนตกปลา ฝันว่าได้ตกปลา ทำนายฝันว่า หากตกปลาได้ในฝัน จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะมีคนนำโชคมาให้คุณ เลขเด็ดก็คือ หนึ่งเจ็ดแปด ถ้าฝันว่าได้สระผม ทำนายฝันว่า ฝันนี้จะเป็นเรื่องดี คนที่เจ็บป่วยจะมีโอกาสหายจากโรค หรือหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคโดยเร็ววัน เลขเด็ดก็คือ สองห้าเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ ถ้าฝันเห็นญาติ หรือฝันเห็นญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ทำนายฝันว่า แนะนำว่าให้ไปทำบุญ เรื่องทุกข์ใจของคุณจะเบาบางลง และอุทิศส่วนกุศลให้ท่านจะดีมาก เลขเด็ดก็คือ แปดเจ็ดสี่ และ สี่สองหก ถ้าฝันเห็นญาติหลายๆคน ทำนายฝันว่าจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย อาจจะได้ลาภลอยจากคนในบ้านหรือคนใกล้ชิด เลขเด็ดก็คือ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า สามศูนย์สาม และ หกศูนย์เก้า ฝันเห็นน้ำท่วมคนจมน้ำ ทำนายฝันว่า คุณจะต้องเดินทางไกล หรือโยกย้ายที่อยู่ อาจจะมีเหตุผลส่วนตัว หรือด้วยเรื่องงาน แต่การย้ายนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จไม่ต้องกังวลใจ เลขเด็ดก็คือ สามห้าสอง ศูนย์สองห้า และ สองห้าเก้า ฝันเห็นผมตัวเอง หรือฝันเห็นผมของคนอื่น ทำนายฝันว่ามีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม ถ้าหากต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ให้คุณลองมองเพศตรงข้ามจะดีที่สุด เลขเด็ดก็คือ หนึ่งแปด และ หนึ่งหก ฝันเห็นทะเล ฝันเห็นท้องทะเล ฝันว่าได้ไปทะเล ทำนายฝันว่าคุณจะอยู่เย็นเป็นสุข มีโชคลาภ สามารถเสี่ยงโชคได้ พอได้โชคอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่มากมาย แต่ของแบบนี้ต้องลองเสี่ยงดู เลขเด็ดก็คือ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และ สองสอง ถ้าฝันเห็นคนร้องไห้ ทำนายฝันว่าคุณจะหมดเคราะห์ภัยหรือสิ่งไม่ดี กำลังจะหลุดพ้น หากคุณเจ็บป่วยก็จะหายคลายจากโรค เลขเด็ดก็คือ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง และ สามสี่ ฝันว่าตัดเล็บ ทำนายฝันว่าจะหมดเคราะห์หายจากอาการป่วย จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงทายจากใบเสร็จที่คุณไปหาหมอ หรือซื้อของ สลิปสามารถนำมาเสี่ยงโชค ขอพรได้ ลองทำดูนะคะ เลขเด็ดก็คือ ห้าสาม ห้าสี่ และ สองหกสาม ถ้าฝันว่าได้ไปวัดไปวา ฝันว่าเดินออกจากวัดหรือเดินเข้าไปในวัด ทำนายฝันว่าหนี้สินกำลังจะเบาบางลง กำลังจะหมดเคราะห์ และจะมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น เลขเด็ดก็คือ เก้าเจ็ด สี่เจ็ดสี่ และ เก้าศูนย์เจ็ด ฝันเห็นตำรวจจับ หรือฝันเห็นตำรวจอยู่ใกล้ๆ ทำนายฝันว่าคุณจะหมดเคราะห์ และอาจจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเล็กๆน้อยๆ มีเหตุต้องให้เสียเงิน แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงโชค เลขเด็ดได้แก่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์หก และ ห้าเจ็ดเจ็ด ฝันเห็นแฟนอาบน้ำ ทำนายฝันว่าคุณจะมีเคราะห์ เพศตรงข้ามจะนำเรื่องทุกข์ใจมาให้ หรือเจอความทุกข์ที่แก้ไขไม่ได้ ต้องทำเพียงปล่อยวางเท่านั้น เลขเด็ดก็คือ สองห้า สองแปด และ สองเก้า ฝันเห็นผี ฝันว่าวิ่งหนีผี ทำนายฝันว่าจะหมดเคราะห์มีโชคลาภ เสี่ยงโชคได้อยู่แต่ต้องระวัง อย่ามั่นใจอะไรเกินเหตุ มิฉะนั้นอาจสูญเสียได้ เลขเด็ดก็คือ หกศูนย์หก หกหกเก้า และ หกหกเจ็ด ฝันเห็นห้องสมุด ฝันว่าเดินเข้าห้องสมุด ทำนายฝันว่า คุณเองเล็งการศึกษาต่อเอาไว้ สิ่งที่คุณปรารถนาจะสมหวัง หรือคนในวัยเรียนจะสอบผ่านสมหวังได้เช่นกัน เลขเด็ดก็คือ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสามสี่ และ สามสี่สอง ฝันว่าได้ไปเที่ยว ทำนายฝันว่าโชคลาภกำลังจะมาถึง จะได้โชคลาภอย่างไม่คาดคิด บางทีคุณแค่เอามือล้วงกระเป๋ากางเกงก็อาจจะพบเจออะไรดีๆก็ได้ ฝันเห็นพญานาค การงานมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในที่ใหม่ๆ ในเรื่องของการเงินอาจจะได้ลาภจากคนไกล หรือได้มาจากการเสี่ยงโชค เลขเด็ดให้โชคได้แก่ หนึ่งเก้า ห้าเก้า ห้าหก ห้าหกเก้า หกห้าห้า และ หกแปดห้า ฝันเห็นเรือกำลังจม คุณจะได้รับเงินทอง เลขเด็ดก็คือ เจ็ดหก สองหนึ่งแปด และ หกสี่สี่ ฝันเห็นพระ ฝันเห็นพระพุทธรูป ทำนายว่าเป็นความฝันที่เป็นมงคลกับตัวเองจะได้รับโชค เลขเด็ดก็คือ สองเจ็ดเจ็ดแปด ฝันเห็นปลา ทำนายว่าคุณจะได้รับโชค อาจจะมาในรูปแบบของสิ่งของ ส่วนในเรื่องหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นเช่นกัน เลขเด็ดก็คือ แปดแปดเจ็ดแปด สองแปดเจ็ด แปดเจ็ดแปด และ แปดศูนย์แปด ฝันว่าได้งาช้าง คุณจะประสบความสำเร็จ มีเงินทอง จะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ เลขเด็ดให้โชคก็คือ แปดสามสี่ห้าหก และ หกเจ็ดแปด ถ้าฝันว่าปลวกขึ้นบ้าน จะได้รับโชคชิ้นใหญ่ ผู้ที่ทำอาชีพค้าขาย จะได้รับผลตอบรับจากลูกค้าและมีกำไรที่ดี เลขเด็ดให้โชคคือเลข สี่แปด สองเจ็ดหนึ่ง และ ห้าสองเก้า ถ้าฝันเห็นทอง ฝันเห็นเงิน จะได้รับโชคลาภ จะมีเงินทองไว้ใช้จ่ายคล่องมือ เลขเด็ดก็คือ หกเก้า เจ็ดแปดสาม และ เก้าสองสอง ท่านผู้ฟังคะ การฝันแต่ละครั้งของคนแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ตามตำราบอกว่าลักษณะการฝันมีด้วยกันหลายแบบ เช่น เทพนิมิต จิตอาวรณ์ ลางสังหรณ์ หรือธาตุกำเริบ เทพนิมิตเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของเทวดาที่ให้รู้เหตุดีเหตุร้ายจึงได้ฝัน จิตอาวรณ์คือดวงจิตพวง คือดวงจิต จิตอาวรณ์คือดวงจิตที่คิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนจะหลับ แล้วจึงเก็บเอามาฝัน ลางสังหรณ์หรือบุพนิมิต บอกให้เรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ทั้งเหตุดีและเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น ส่วนธาตุกำเริบ หรือธาตุโขบ คืออาการที่ธาตุต่างๆในร่างกายไม่ปกติ เกิดอาการกำเริบของธาตุ จึงทำให้ฝันในรูปแบบต่างๆ ทั้งนี้สำหรับความฝันบางคนอาจจะฝันแม่น ถูกหวยบ่อย บางคนฝันไม่เคยแม่น ซื้อที่ไรก็ไม่เคยเฉียด นั่นอาจจะเป็นเพราะกรรมเก่า กุศลกรรมที่แต่ละคนทำมาไม่เหมือนกัน อย่างไรก็ดี ใบบุญแชนแนลก็ยังสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เชื่อมั่นในการทำความดี ละเว้นความชั่ว มุมานะในการประกอบสัมมาอาชีพ เพื่อให้สามารถหารายได้มาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ รวมถึงการหาเวลาทำบุญแบ่งปันให้กับผู้อื่น ฝึกการเป็นผู้ให้และผู้รับที่ดี สร้างบุญญาบารมี ทุกคนมีกรรมเป็นกำเนิด เกิดขึ้นมาภายใต้ผลของกุศลกรรมและอกุศลกรรม การเสี่ยงโชคเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่เราปฏิเสธไม่ได้ ว่าคือช่องทางที่สามารถพลิกชีวิตคนเราได้ภายในระยะเวลาไม่นาน การเป็นผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักครั้งในชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา เพียงแค่จินตนาการว่าเราจะแบ่งใช้จ่ายอย่างไร ถ้าหากในภายภาคหน้าเราถูกรางวัลใหญ่เช่นนี้ เพียงแค่นั้นก็รู้สึกอิ่มเอิบใจและมีความสุขในระยะเวลาสั้นๆกับจินตนาการ ทว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งก็มีโอกาสไม่มาก อาจจะเป็นหนึ่งในหมื่น หนึ่งในแสน หรือหนึ่งในล้าน กว่าจะถูกได้ และใบบุญแชนแนลเชื่อว่า คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง อาจจะเคยสั่งสมบุญญาบารมี ให้ทานมาไม่น้อยเลยทีเดียว จึงส่งผลให้ภพชาตินี้ มีโอกาสได้รับผลานิสงส์กินบุญเก่าดวงเฮงได้ขนาดนี้ สุดท้ายนี้ใบบุญ Channel ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณเนื้อหาแหล่งที่มาของข้อมูล และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณโอกาสนี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง และกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ สักวันหนึ่งคุณอาจจะฝันแบบนี้ เพื่อไม่ให้พลาดโชคลาภลาภลอย ขอให้กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้เอาไว้นะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย บุญญาบารมี หลวงปู่ศิลาสิริจันโท สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ คุณความดีที่ทุกท่านได้ทำมา จงบังเกิดส่งผลให้ท่านประสบพบเจอแต่คนดี มีความสุขสงบ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ